สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูในส่วนของตัวคอนโดที่ชื่อว่า Ivy River นะครับ ห้องนี้จะเป็นแบบ 1 ห้องนอนนะครับ แบบ36 ตารางเมตรนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำในส่วนของตัวห้องนี้นะครับจะมีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับ ตั้งอยู่บริเวณชั้นที่ 12A นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของตัวห้องแล้วเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ จะมีในส่วนของตัวโต๊ะทานข้าวแล้วก็เก้าอี้ 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชั้นวางด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วพอหลังจากที่เราหันไปทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวตู้เย็นนะครับแล้วก็จะมีเตาไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ตู้นะครับ built-in อยู่ด้านบนนะครับ แล้วพอหลังจากที่เรานะครับมองตรงเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัวโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีในส่วนของโซฟา3ตอนอยู่นะครับ มีเก้าอี้วางเท้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็มีโทรทัศน์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชั้นวางของ built-in อยู่ด้านบน แล้วก็ ฝั่ง ที่อยู่ติดกับชั้นวางทีวีก็จะมีในส่วนของตัวโต๊ะทำงาน แล้วก็จะมีเก้าอี้แบบนี้นะครับ จะมีแอร์ในส่วนของตัวห้องรับแขกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีระเบียงนะครับที่อยู่ติดกันไป นะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องนอนกันนะครับ ตัวห้องนอนก็จะมีประตูเปิดปิดนะครับกั้นเป็นสัดส่วนเลยนะครับ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ วิวจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับห้องนี้ นะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ อยู่ชั้นที่ 12A ขนาด 36 ตารางเมตร แบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ในส่วนของตัวบริเวณห้องนอนจะมีในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาด 3 ตอนนะครับ จากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวห้องน้ำแบบนี้นะครับ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ภายในห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ